มาสด้าสามตัวนี้สวย สองหก
เท่าไหร่
สองหกสอง
สองแสนหกหมื่น สองพัน ราคาเริ่มต้นนะแก
อืม สีขาวสวยว่ะ สวยเลย
ประมูลจะเท่าไหร่ล่ะ
มาสด้าสาม นี่จบเท่าไหร่ไม่รู้นี่ ทะเบียนกรุงเทพ สภาพดีด้วยเนาะ มาสด้าสามพี่น้อง สองแสน
กี่ปีแล้วไม่ใช่น้ำท่วมนี่
เขาล็อกไว้ไม่ให้ดูข้างใน
ผมก็เปิดข้างบนดีกว่า
เอ เอ็ม จี สองแสนหกหมื่น ปีใดเนี่ย
นี่นี่พ่ออันดาคนนี้
นะ จีก็คือ
ยานี้สีสวยนี่นี่
นะ โอ้ตัวใหม่เลยเดี๋ยวนี้ ราคาเท่าไหร่
แสนเก้าเนี่ย
เปิดที่แสนเก่านี่
มันเป็นแก๊สหรือเปล่า เบนซินอ๋อถึงว่า
มันสิ้นเบิดเลย รถเก๋งมีเป็นสิ้นเบิดนั่นนะ ดีเซลตั้งแต่ ปวดพวงคนแก่ อะไรก็ปล่อยรถตู้รถบริษัทตัวนี้ โอ้ยาริสตัวนี้สุดยอดเลยสวยอยู่เด่นข้างหน้าเนี่ย
สองแสนเจ็ดนั่นนี่ไม่ใช่มันนาน
ตู้ทึบเนาะ เปิดไม่ได้นะ
ต่าง
สีนิดหน่อยครับ ตัวนี้เปิดเบิ้งไม่ได้หน่อยเนาะเข้าไปเบิ้งหน่อย อันนี้สี่ประตู สี่ประตูตัวนี้เปิดเท่าไหร่นะ โอ้สองแสน สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กระจกงูมีหรอกนี่ กระจกงูมี จกแตก โอ้ตัวนี้สวยยาริสตัวนี้สวยมาก สภาพข้างนอกข้างในมันดูไม่ได้เนาะ เขาไม่เปิดให้ดูนี่
ยังไม่ถึง
ต้องไปเปิดดูตรงหน้าร้านเลยเนี่ย สวยตัวนี้สวยเลย วันนี้มีการประมูลรถที่โคราชครับรถเก๋งกระบะ โอ้ตัวนี้มิวเอ็กเว้ยมิวเอ็กเว้ย มิวเอ็กเว้ยเฮ้ย
ราคา
ปีเท่าไหร่นี่
ราคาสูง
มิวเอ็กตัวนี้ราคาเท่าไหร่
เจ็ดแสนอยู่นี่
ต้องดูปี ปีเท่าไหร่
ปีสองพันหนึ่ง
เจ็ดแสนสี่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้ยเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันบาทราคาเปิดพี่น้องเลยจะจบอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะรอดูตัวนี้เด้อ ตัวไม้เลยตัวนี้ไหม
แมน
ก็ไม่ให้เปิดเบิ้งเนาะ ทางในเปิดเบิ้งไม่ได้ครับ
อุ๊ยทำไมมันใหญ่ใช่ปะใหญ่มาก
ตัวไม้ล่าสุดเลยนี่นี่
เออ สูงมาก
โฟไว้โฟวินต่างหาก
ไปดูก่อนสามพันไหม
โอ้ย ไม่ใช่ ไม่สองพัน สองพันกว่า ลพบุรีครับ โฟ โอ้ย สีข้างนอกยังเอี่ยมอยู่นะ ฮะ สีข้างนอกเอี่ยมเลยยังยังแบนไหม
ดีเซล ดำ
เครื่องเท่าไหร่มึง
เครื่องเท่าไหร่นี่เนี่ย
เกสามพันเครื่องเนี่ย
ไม่ใช่เครื่อง ไหนก็เป็นแบบนี้
ตัวไม่ล่าสุด ตัวนี้ก็สวยนะนี่นะ ตัวนี้มันด้าเอ้ย เอ็ม จี อันนี้คือประตูกับสภาพดีอยู่นี่ เปิดเท่าไหร่ ผู้ใหญ่ดีกว่า เอ็ม จี เนาะ เอ็ม จี เนี่ยเปิดอยู่ที่ แสนหกหมื่นเก้าพัน รถ โอ้ย ห่อนห่อนแดดห่อน ตัวนี้ก็สภาพดีอยู่เลย สระบุรี โอ้ตัวนี้สวยมากข้างนอกสวยนะ เอ้ย เปิดดูได้ เออ นี่ปั๊บตามสภาพ เอ้ย ตัวนี้ถูกดีว่ะ เอ็ม จี ตัวนี้ สนใจ เอ็ม จี วะ นี่ฮะ มีจอ แอล ซี ดี อืม แสนเท่าไหร่นะ แสนเท่าไหร่นะ สนใจตัวนี้ แสนหกหมื่นเก้าพันบาท แสนหกหมื่นเก้าพันทำไม แสนหก ไม่รู้บวกค่าแว็กเท่าไหร่นะ เป็น ฝั่งนี้เป็นล้อกระทะเนาะ ล้อกระทะ โอ้ยเดี๋ยวเด้ออยากได้ตัวนี้วะ เอ้าทำไมเปิดประตูได้ฝั่งเดียว มาได้นะ ประตูฝั่งนี้เปิดไม่ได้เหรอ ฝั่งคนขับเปิดไม่ได้หรือเปล่า เฮ้ยกวางดีนะ ไปเก็บงานนี่หน่อยนะ ไม่ใช่งานตัวเองได้เลยนะ แสนหกนี่จบที่เท่าไหร่
ให้เรียบร้อยก่อนเริ่มรายการประมูลนะคะ วันนี้ค่ะวางรายการได้ป้ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอ็ม จี
รับประทานค่ะเครื่องดื่มนะคะกันก่อนเข้าร่วมประมูลกันได้เลยย้ำเลยค่ะลูกค้าคะรถทุกคันมีการขายตามสภาพพ่นสีตีเกณฑ์เงื่อนไขนะคะขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านเลยค่ะตรวจสอบสภาพตัวรถนะคะหมายเหตุนะคะรวมไปถึงเอกสารของตัวรถที่มั่นใจก่อนส่งนะคะ รถที่นี้ทุกคนนี้นะคะทดสอบการ
โอ้กระบะมีแต่สวยๆนั่นเลยวันนี้
ย้ำกันอีกครั้งค่ะ
กระบะมิวเอ็ก เจ็ดแสนกว่าตัวไม่ล่าสุดบ่ล่าสุดคือตัวไหน เป็นเกียร์โฟนะครับ
ความร่วมมือนะคะเมื่อ
สีดำตัวนี้สวยงามมาก
ของความร่วมมือนะ
น่าจะใช้หมดเลยพวกนี้
เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะในการทำรายการประมูลนะ ของขายแล้วนะคะอย่าลืมนะคะชูป้ายรับลูกกับป้ายนะคะเพื่อจะได้
นิสสันเอา
มีข้อมูลลูกค้า
นอวาร่าเนี่ย
อนุญาตให้ครบถ้วนนะคะ
วี ที ห้าสิบ
มาที่โคราชนะคะ
นี่ตัวแคป
มาที่วันนี้ค่ะก็มีรถทั้งหมดห้าสิบคันด้วยกันเลยไม่ว่าจะเป็นรถบัส
มาสด้าตัวเดียวกันเลย
พี ซี นะคะและรถโตโยต้านะคะลงกันนะคะท่านใดที่มาถึงแล้วย้ำอีกครั้งเลยนะคะลงทะเบียนแล้วเข้าแล้วสามารถรับประทานอาหารและเครื่องดื่มรอกันก่อนได้เลยค่ะ
วันไป รถมากกันจริงอยู่แต่ว่ามัน ปล่อยรถรถมันไม่มากหรอกโรงงานมันน้อย มันไม่มีที่จอดเฉยๆหรอก
สองแสนเจ็ด
ที่ที่จอดมันน้อย
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
มันก็เหมือนดูรถมากถึงมันจอดต่อแต่มันหมุนเต้นนะ บอจอดข้างในมันไม่แค่สองลานหรอก มันไม่คือพี่ไม้เนาะพี่ไม้ลานใหญ่
สี่ประตู สีขาว
ที่จอดนี่ร้านแบบนี้ซอยแบบนี้แหละ เอาไปไม่กี่พวง
ลพบุรี เปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ ดูภายนอกอย่างเดียว โอ้กระบะหลายครับวะ แชปสี่ประตู ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อได้เปิดอยู่สองแสนห้า ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โอ้รถสวยๆนั่นนะกระบะ แต่ราคาค่อนข้างสูง สองแสนห้า สี่ประตู ตัวนี้ยิ่งสวยเลยตัวนี้ เป็นตัวเตี้ยเนาะ โฟหรือเปล่าเนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อรถน้ำท่วมบ่เหรอ นี่รถน้ำท่วม มีมิวเอ็ก รถคอกก็มีนะหัวเดียว สี่ประตู เปิดไม่ได้ เราทดลองเครื่องอะไรนะ
อีกสักครู่จะเริ่มทำการประมูลนะคะเจ้าที่เตรียมตัวลูกค้ากันได้ค่ะแล้วกิจกรรม นะคะตัวรถทุกคันนะคะมีการขายตามสภาพรูปสีซีเกียร์เงื่อนไขหมายเลขต่างๆนะคะรวมไปถึงเอกสารของตัวรถนะคะขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านเลยตรวจสอบกันด้วยตนเองนะคะ และทางเรานะคะไม่การันตีนะคะในส่วนตัวเลขไมล์นะคะย้ำเลยค่ะลูกค้าต้องตรวจสอบด้วยตัวท่านเองนะคะและที่สำคัญเลยนะคะระบบไฟฟ้านะคะระบบไฮบริด plug-in ไฮบริดต่างๆนะคะทางเราตรวจสอบได้เพียงเบื้องต้นเท่านั้นทางเรานะคะไม่รับผิดชอบนะคะในส่วนระบบไฟฟ้าระบบไฮบริด plug-in ไฮบริดนะคะย้ำเลยขอความร่วมมือลูกค้าตรวจสอบสภาพด้วยตัวท่านเองนะคะก่อนเริ่มทำการประมูลนะคะ และย้ำกันอีกสักครั้งเลยนะคะออนไลน์คะระหว่างการประมูลนะคะถ้าเกิดว่าสัญญาณขัดข้องอย่างไรนะคะไม่ได้ยินเสียงโฆษกนะคะหรือทำการกดรับราคาหรือสู้ราคาไม่ได้นะคะขอความร่วมมือเลยค่ะกด
โอ้ข้างในยังเอี่ยมอยู่เลย โอ้ข้างในยังสวยอยู่เลย
พิมพ์แจ้งโฆษกมานะคะในระหว่างการประมูลกันได้เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะคะ
นิสสันนาวาร่าแล้ว
ระหว่างนี้นะคะออนไลน์เช็คภาพและเสียงให้มั่นใจก่อนได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าขัดตกบกพร่องอย่างไรพิมพ์มาแจ้งโฆษกกันได้เลยค่ะ
นะสองปีห้าค่ะสองปีสองปีเก้าค่ะเป็นค่ะสู้ต่อเชิญเลยสองแสนสี่หมื่นเก้าพันหน้าร้านนะคะออนไลน์มีสู้ต่อกิ้งมาค่ะสองห้าศูนย์ก็เป็นออนไลน์นะคะหน้าร้านสู้ต่อไหมสองห้าสามค่ะเปลี่ยนค่ะลูกค้าสู้ต่อสู้มากันนี้ค่ะสองแสนห้าหมื่นสามพันนับหนึ่งสองห้าห้าเป็นออนไลน์ค่ะหน้าร้านสู้ไหม
ออนไลน์ เปลี่ยน นับออนไลน์
สองแสนห้าหมื่นสองห้า
มาด้า
เปลี่ยน
แปดค่ะเปลี่ยนขอบคุณค่ะสองแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนับสองลูกค้าสู้นะคะสองแสนห้าหมื่นแปดพันบาทราคาที่หน้าร้านสองห้าเก้าออนไลน์ค่ะหน้าร้านสู้ได้ยกป้ายมาเลยสองแสนห้าหมื่นเก้าพันนับหนึ่งสองแสนนี้นะพิมพ์มาสามหกศูนย์ออนไลน์เปิดราคามาแล้วค่ะหน้าร้านออนไลน์ค่ะสู้ได้สู้มากันนี้ค่ะสามหกศูนย์นะคะหน้าร้านออนไลน์ค่ะขอคู่แข่งได้ไหมสู้ต่อเชิญนะคะไม่ถูกกว่าสามหกศูนย์ไหม
นับ นับสอง ออนไลน์ นับ ออนไลน์
มีไหมมีไหมสามหกสองเอาไปหน้าร้านนู้นค่ะสองแสนสองสามสองสี่มาเป็นออนไลน์หน้าร้านสู้ต่อยกป้ายมาเลยสามแสนหกหมื่นสี่พันตอนนี้นะคะออนไลน์สู้ต่อพิมพ์มาค่ะสามหกหกมาเป็นออนไลน์นะคะลูกค้าราคานี้มันได้ค่ะลูกค้าที่ออนไลน์
เปลี่ยน ออนไลน์ ออนไลน์ ออนไลน์นะ นับ สามขายค่ะจบที่สามแสนสามหมื่นหกพันบาทลูกค้าออนไลน์ค่ะสี่แปดแปดเจ็ดออนไลน์สี่แปดแปดเจ็ดค่ะจบที่สามแสนสามหมื่นหกพันบาทยินดีด้วยค่ะ
สามแสนสามหมื่นหกพันบาท ไฮแลนเดอร์สี่ประตูฮะ
ลำดับต่อไปเชิญค่ะ
โอ้สวยเลยนะ
แอสพา
เราใช้งานได้เลยนะไม่ต้องไปทำอะไรนะ
ห้าหมื่นเนี่ย
นะ
เนี่ย
รอรถเข้าหลังสักครู่นะคะ
ข้างในห้าหมื่นวะ มีรถราคาหมื่นหลักหมื่นครับมี
มาได้นะคะ
อันดับที่ศูนย์เจ็ดนะ
เก้าหมื่นสี่พันตอนนี้ค่ะเก้าหมื่นสามพันเป็นออนไลน์นะคะลูกค้าสู้ต่อสู้เลยเก้าหมื่นสามพันตอนนี้นะคะหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อกิ้งมานะคะเก้าหมื่นสามพันบาทนับหนึ่ง
ออนไลน์ นับ
ออนไลน์สู้ไหมหน้าร้านสู้ต่อยกป้ายค่ะเก้าหมื่นห้าพันตอนนี้ค่ะลูกค้าราคามาได้ค่ะได้ฟรีด้วยไหม
ออนไลน์
เก้าหมื่นห้าพันบาท ราคาที่ออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ
นับ
สามขายค่ะจบที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าออนไลน์นะคะสี่สามเก้าสองค่ะออนไลน์สี่สาม เก้าสองค่ะจบที่เก้าหมื่นห้าพันบาทยินดีด้วยค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดสีดำโอ้ยไม่ปีใหม่เลย
เชิญค่ะ ลำดับที่แปดคันนี้ค่ะลูกค้ารถขับเข้ามาแล้วค่ะ
ก็ชี้ได้นี่ว่าเป็นยังไงนะ
อีซูซุดีแม็กซ์สเปคแคปไฮแลนเดอร์หนึ่งจุดเก้า ดี ดี แอล ค่ะลูกค้าปีสองพันสองพันเก้าเกียร์
ถ้าก็ซื้อไปขายอะมัน
manual ค่ะคันนี้กระจกบานหน้าแตกหน้าไปเลยตามรอยเลยจ้า
ขายตามสภาพเอาว่าขายได้อยู่
ดีแม็กซ์สเปคแคปค่ะไฮแลนเดอร์ตัว
แล้วแต่ว่าซื้อไปว่าแพง
L ค่ะสวยๆในคันนี้ค่ะ
แต่ก็ซื้อมันซื้อรถเต้นเนี่ยมันบ่ได้
ราคาเปิดที่สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
มันต้องไปปรับปรุง
มีรับไปคะหน้างานเอาไว้ค่ะราคานี้ขายเลย
เปิดสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะ
สองหนึ่งห้าลูกค้าคันนี้ค่ะตัวไฮแลนเดอร์ได้ไปมีรับเปิดมาค่ะออนไลน์มีรับคลิกเลยคันนี้สองหนึ่งห้าขายแล้ว
สเปคแคป
มาชมรถกันก่อนได้นะลูกค้าค่ะรถปีสิบเก้า
เครื่องพันเก้า
โอ้เครื่องพันเก้า
ได้ไปค่ะคันนี้มีรับไปสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
หน้าร้านออนไลน์จ้ามั่นใจไปชมรถก่อนคันนี้ค่ะสองหนึ่งห้าค่ะสองหนึ่งห้า
ไม่อยากให้พลาดค่ะลูกค้าอาจจะไรคู่แข่งคันนี้มีรับไหม
มั่นใจเปิดราคามานะคะสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ผ่านหนึ่ง
ผ่านหนึ่ง
ลูกค้าคะตัว L ได้ไปค่ะ Highlander ด้วยมีเปลี่ยนใจรับคลิกมาเลยค่ะคันนี้ค่ะพอได้ไหม
มีเปลี่ยนใจกันไหมลูกค้าค่ะไม่อยากให้พลาดไปจริงๆนะ
หน้าร้านมีรับยกป้ายเลยค่ะสองแสนบาท
ได้ไหมราคานี้ลูกค้าลองดูกันก่อนได้นะสองแสนบาทได้ไหม
ลดราคาลงเลย ลดราคาลงด้วย
ออนไลน์มีรับคลิกมาคันนี้ก็สองแสนบาทมีรับเปิดเลยเข้าครั้งแรกด้วยลูกค้าคะปีสิบเก้าคันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอได้ไหม
หรือมีราคาปรับมีราคาเสนอยังไงแจ้งขึ้นมาได้ค่ะลูกค้าอยากทราบราคาที่ลูกค้าซื้อได้ค่ะคันนี้เท่าไหร่ดี
อยากทราบราคาที่ซื้อได้จริงๆเอาแบบนี้เลยค่ะลูกค้าคะหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
แสนเก้าได้ไหมลูกค้าคะ
ลง
ลงไป